ขาลงแล้วพี่น้อง ขาลงขาลง
ก็เฮียนบ่
อันนี้กว้างแล้วไข่ยีดอกเนาะ กว้างแล้ว เสียงกล่องเนาะ เสียงกล่อง
กล้อง นิดหน่อยมันก็เลยนั่งยัดยัดเลย
เขาแข็งแรง
ใจถึงไป
ถึงแล้วนั่นไงแล้วเห็นแล้ว
นี่แล้ว
จ้ะ อีกพอถึง10 ขั้น นั่นเห็นบ่ พวกเขาเจ้ามาใหม่ก็มีไป พวกเขาเจ้าสิมาขึ้นใหม่ มาเรื่อยๆ ทางลง มีคนขึ้นคนลงอยู่บริขาดเนาะ เอาขึ้นไปอีกแล้ว
ลูกไปก่อนไป
ไปรถจ้าไปรถ บ่ได้รีบ
ย่านหมดลูกกันนั่นหมด
ไป ขากลับบ้านพี่น้อง ลงมาแล้ว ลงมาจากพระเจดีย์แล้ว กลับบ้านพี่น้อง แดด แดด แดดมือนี่พี่น้องเอ้ย โยนเหรียญ ค้นหาเหรียญมาโยนอีกแล้วพี่น้อง โยนใส่ฐานเพิ่นล่ะ เออ อยู่เลย นั่น โอ้แม่นแม่นแม่น แม่น มองนี่ก็เป็นมองโยนเหรียญคือกันพี่น้อง
นั่นสาธุ
จักโลก็จากขึ้นกำแพงเมืองจีนไปนี่
คือว่าสันเฮายางไปเจดีย์น่ะคือว่าเครื่องโล
เครื่องโล
ถนนเส้นนี้ก็เครื่องโลแต่ว่ายางอีหลีนี่คือว่า3 โล
หมายถึงว่าเรายางอ้อมพุ่นได้
แมนครับผมแมน
โอ้
3 โลวันนี้ห้องน้ำตั้งหัวรถผมมันอ้อมมาห้องนี้
3 โล ไหน
3,000กว่าห้องนู่นถังขยะตั้งไปเข้าได้เลย
คันเฮาขึ้นนี่เฮายางสามารถยางอ้อมไปพุ่นได้
ยางอ้อมเลยครับผม3
โอ
โล
้ เคยยางแต่นี่
นี่ละสันเฮายางเอา
เคยยางไปสุดนี่
สันเฮายางไปเจดีย์กับเครื่องโลคือเก่าถนนเส้นดำนี่กับเครื่องแต่ว่ายางอีหลีนี่คือว่าอ้อมเจดีย์นี่ 3 โล
โอ้เครื่องโล 500 เมตร โอ้คันเฮายางอ้อมนี่3 โลโอ
แม่นครับผมแม่น อันห้อง้น้ำนั่นเห็นว่าถังขยะตั้ง
โอ้
ปูน
ยางได้เลยติ
อ้อมมาฮอดพี่ครับผมห้องน้ำสันเฮายางไปทางใต้นี่เครื่องโลที่เฮายางไปทางใต้เฮาก็ไปส้นห้องน้ำเพิ่นคือเก่าเฮาก็ได้ออกมาป่าคือเก่า
อ๋อ เออ
ต้องคืนข้างบน
เออ
ยางนั่นยางไปเจดีย์เครื่องโล
แต่ว่าทางนี้ย่างจังได๋หั่นย่างน้ำพื้นบ่
เทิงๆแม่ครับผม
บ่ถ้าขันซุบทางนี้แหม
ก็ขึ้นทั้งเทิงครับผม
โอ้ขึ้นทางเทิงคือเก่า
ข้างล่างนี่คือว่าหลวงปู่เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำ
อ๋อ
ข้างบนเนี่ยเฮาสิเดินได้ความหมายนั่น นั่นแหละครับผม
เอายาง
ข้างล่างตัวนี้คือว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเพราะว่ามันเป็นหน้าผาผาน้ำย้อยนี่ ผาน้ำย้อยเฮาต้องได้ย่างลงไปอีก 89ขั้น
จ้า ใส่ทางลงผาน้ำย่อยอยู่ใส่นอ
ออกจากกำแพง
ออกจากกำแพงไป
ทิศซ้าย อยู่ข้างนอกทิศซ้ายย่างลงไปอีก89ขั้นครับผม
89 ขั้น
แม่น
โอ
ผาน้ำย้อยเฮาต้องได้ย่างขึ้นย่างลง
้ อ๋อจ้ะ
นั่นละ
โอ้ยความรู้ชัดเจนมากเนาะละเอียดยิบเลย
บ่ชัดเจนจังได๋ผมมาเฮ็ดอยู่นี่
<laughs> ที่
ผมก็สิฮู้จักบ่
โอ้ เป็นเจ้าของต้นบ่ได้แท้
เจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เนาะ
ผมครับ
จ้าขอบคุณหลายๆให้ข้อมูลจ้า ลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาแล้ว เป็นทีมงาน ย่างไปน้ำ โอ้ยดอกทองอุไรจะมันงามครับพี่น้อง เทิงผาน้ำย่อย